แล้วหนูไปก่อนนะ
เออ
<laughs> ไม่งั้นจะยาว
เดี๋ยวที่พี่บอกไอด้าว่า วันนั้นที่พี่พูดไอด้าว่านะให้ไอด้ารับสอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วไอด้าว่าไงนะ
กลัวอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะว่ายังไม่มีหนังสือ ยังไม่มีหนังสือยังไม่ได้ทำหนังสือเลยครูก็เลยบอกว่า
เออ เออ
เอาตำราครูไปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำตำราเองสอน
เออ อืม
ตำราครูไปเลยอย่างน้อยอ่ะก็มีครูเป็น guideline สอนของครูไปเลยมันไม่ผิดหรอกเพราะว่าถ้าผิดอ่ะเขาจะมาด่าครูว่ามันไปสอนจากหนังสือครู
เออ ใช่เพราะกูทนได้ใครด่ากู
เออ <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำ
ใช่ไหมใครทนกูโดนด่ากูทนได้แต่ใช่ไหมสอนมา1
ใช่
ปีไม่เคยมีใครมาด่าเลย นะปีแต่พูดว่าเราพูดจาไม่น่ารักกับลูกค้าก็เราพูดถูกไหมที่พี่พูดว่าผัวคนแรกไม่ดีก็คือเรายังประสบการณ์ไม่อ่อนถูกไหมผัวคนสองยังไม่ดีคือคนหรือควาย เราไม่ได้ดูถูกถูกไหมแต่เราพูดให้คุณคิดได้แต่คุณหาว่าเราเป็นคนดูถูกคน นะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าพวกคุณเป็นคนที่ยังอยู่อีกบัวใต้น้ำ
จริตเขาไม่เปิดครูเขาไม่ยอมความผิดของเขา
ใช่จริตไม่เปิด ไม่ยอมรับ
เขาก็จะมาโทษแต่ว่าเราพูดไม่ดี
โทษแต่ดวงอยู่นั่นแหละว่าดวงไม่ดีได้ผัวไม่ดีดวงมึงไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอมึงตายแล้วเกิดใหม่ดีไหม <laughs> นะคะ
ยากพวกนี้
นะคะครูถึงบอกว่าเป็นหมอดูได้แล้วนะคะมาสอนได้แล้วใช้ตำราครูสอนแล้วพวกครูน่ะสอนง่ายมากคุณใช้สอนเสร็จแล้วคุณโยนกลับมาที่ครู ใช่ไหมเพราะครูมีคลิปเยอะแยะพวกคุณไม่ต้องเหนื่อย นะย้อนกลับมาเลยเพราะจะเสียเวลาดูดวงตายวันวันหนึ่งนักเรียนถามทั้งวันเลย
ใช่ ถามทั้งวัน
ใช่ไหม
ถามทั้งวัน เดี๋ยวก็ แต่ของหนูดีหน่อยนะคือแบบมีอนุญาตถามได้ไหม
เออ เออ
ขออนุญาตถามได้ไหม
แต่ไอด้าเขามีดวงงี้นะที่พี่มองอย่างนี้เพราะคนที่มาดูดวงกับเขาตอนเนี้ยมีแต่หมอดูมาดู
มีแต่หมอดูทั้งนั้นเลย
หมอดูมาเป็นลูกดวงเขาไอด้าเป็นหมอดูกี่เดือนแล้วอีกเดือนแล้วนะลูกที่ว่ามาเรียน ยังไม่ถึงครึ่งปีไหม
ไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงปีไม่ถึงครึ่งปีนะไอ้เดือนขาม2 เดือน
ดู จริงๆประมาณสามเดือนดูจริงๆที่เริ่มเป็นหมอดู3 เดือน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ3 เดือนเองอืม
แต่ไอด้าเนี่ยเป็นเด็กตั้งใจนะครูสอนเรื่อง TikTok ออนไลน์ครูสอนใน TikTok เลยนะนั่งฟังเป็นชั่วโมงนางก็ฟังตลอดฟังทุกไลฟ์ที่ครูสอนตั้งใจแล้วก็ไปปรับปรุงพัฒนาตัวเอง
ฟังฟัง ใช่ค่ะ ไม่ต้องมาเรียนกับครูนะ <laughs> แล้วเรื่อง TikTok โอ้แล้วมันตามป่านจริงนะครูหนูไม่มีเวลาได้มาเรียน
เออ
TikTok กับครูเลย
เออปังมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ